What are you willing to lose? You cover your wounds, but underneath them, a million voices in your head that whisper, stop.
เออ ไม่เอาสื่อสารเด็ก introvert กับ introvert แบบ hardcore เจอกัน
เอ้ย
มาเป็นอารมณ์
ถึง
เอ๊ะแล้วแบบก็จะบอกให้พี่กู๊ดพี่กู๊ด
อะไรไม่รู้
อ๋อ เหรอ
อืม
Actions have consequences.
ยังไง อ๋อ
ไม่นะเอื้อ
เอาพี่แกพี่เอ็ม
มีสมาธิเลยเหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยจะเอาไงเนี่ย
เดี๋ยวลงไปก็ลงไป
เอาแป๊บนึง
ไม่ทันแล้วนะไม่งั้นไม่ทันแล้วนะ
กำลังไปกำลังไป
I got a pack full of trouble and nothing but time.
ลงไปเลย
ไม่ทันแล้วนะไม่ทันแล้วนะอย่างนี้ไม่ทันแล้วนะ
ไม่น่าทัน
อยู่แล้ว โอ้หลบ
ได้ตัวหนึ่ง สองตัว ได้ double โอ้ยโยนนี่มา
They can't stop me. I mean, they can try.
ไม่มีใครลงมาข้างล่างเลยวะเนี่ย เอาขึ้นไปแจกอีก แย่แล้ว เอาให้ได้
ได้ดิ เฮ้ย โห
ไม่ได้อันนี้คือไม่ได้ละ
Oh, yeah.
ไม่ได้แล้ว
โอ้โห ไง
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดักให้เดี๋ยวไปดักให้กำลังไป
เฮ้ย
I love what I do. My enemies won't.
เอาไม่โดน
ไปรีวิวหนังนั้นอะไรไม่เก็ต
เอาติด
I can do this all day.
เออ
เรียนมา
มังกรมังกรมังกร
เรียนมาวัน
ไป
Okay, that one was meant. Don't hold back.
An enemy is legendary.
The old ways just don't work.
ได้ตัว เปลี่ยนต่อไม่ได้นะ หมดนั่นนะได้หมดนั่นนะ
นั่งหนีแฟด ตามทันวะเนี่ย
ได้อยู่เว้ยได้อยู่อย่างนี้เอาเวรกำเว้น
ไม่ทันวะ
They can't
โอ้โหหมด
ตามมาจะรุดไม่ทัน
skill พี่
They can try.
เตรียมได้เตรียม มา
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
เฮ
อุ้ยสวย้
ยสองตัวไม่ได้แค่ตัวเดียว
เตรียมเดินมากลางหน่อยเฮ้ยเดินมาลิฟต์หน่อย
กำลังไป กำลังไปกำลังไป ตัวนี้ก็น่าจะขึ้นไปด้วยนะไม่งั้นนะขึ้นไปแล้ว
I love what I do. My enemies won't.
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะติดรถด้วย ขึ้นมากันหมดเลย เราลงมา
It's not.
อีกนะอีกไหนไปแล้ว โดน
โอ้โห ได้ ไป
เออ
ไปเก็บลิฟต์ได้วะ
ใครวะ
เฮ้ยผมขวางไอ้นี่อยู่นะ
ให้เก็บลิฟต์ได้
อ๋อได้ได้ มี
โอเคสวยลงไปกำลังไป
เฮ้ยเอาไอ้นี่ก่อน ม้ามันนิ่ม
อยู่นี่ไล่อยู่ไล่อยู่
The old ways just
เออหมาตายแล้วสวย
โอ้ไปไม่ได้
กำลังไปกำลังลงไปกำลังลงไป
โซนให้พอโซนให้ก็พอ อยู่นี้น่าจะอันติเข้ามา
สวย
They can't stop me. I mean, they can try.
มาป้อมกลางต่อ
โอ้อย่าเดินเป็นทางตรงกันเยอะโยนนี้
ระวังระวัง แล้วเข้าไป รอมันกลับมาก่อน
อันติ
ไม่โดนไอ้ที่โดนทีเดียว โดนโดนนี้ โดน
ตี สู้ได้เนี่ยสู้ได้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ใจแล้วแหละเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรมัน
ว้าไป
Come on, I dare you.
เข้า
ไปละ
ตาย
เออเอ้ยมาเพียบเลยว้ากไม่ใช่พวกเราดีกว่าตกใจ เฮ้ยมันตอนนี้มีสองตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวมากันตรงนี้ให้ กลาง
If they're smart, they're scared.
เอาเลย
เอาเพียง
ได้ละ เดี๋ยวมันคิวไปเฮ้ยโยนนี่มาว่ะ กูหมดไปครึ่งหลอด
อย่าอยู่รวมกันอย่ารวมกันอย่าอยู่รวมกัน
อย่าอยู่เป็นแถวแล้วกัน
Heard you were tougher. Hold still.
โอ้โห
ระวังระวังระวัง
I'm my own master.
โอ้ยเยอะ วอก ไปกูอยู่ข้างหลัง
ไปแล้วจ้ากลับแล้วจ้า
โดน
สองตัวเพียง
โดนโดนได้อยู่ได้อยู่
ได้หมดหมดหมดอันนี้หมด
Actions
พลังงานไม่พอ
เยี่ยมลูกตีกลางเลยตีกลางเลย
ทีเดียว โอ้ยหมด
กูต้องถอยกูต้องถอยกูควันแล้วกูควันแล้ว
ถอยเลยถอยเลยพี่เอ็มถอยเลยอย่ากลับมา
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
นิวสู้ได้นิวสู้ได้
ไหวหรือเปล่าเฮ้ยเยี่ยมไอ้ตัวนั้น โยเน่มานี่
เดี๋ยวนี้ไปแล้วนะดูด้วยนะ มันล่อเปล่า
เพียม
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
บอกแล้วพี่เอ็ม
กำลังไปกำลังไป
ออ
No one tells me what to do. Not anymore.
สวย อะไรล่ะโยเนะ เอาเลย
โอ้ผมไม่ไหว <laughs> เรือทุกคนโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยเฮ้ย
They
ทำก่อนเออตีต่อ
นั่นแหละของพี่ของพี่เอาเลย ดันดัน
ดันเลยดันเลยดันเลย เข้าไป
Cold steel and a target are all.
เดี๋ยวนี้
ยิงเอาให้ตาย
กูโยนไม่อยู่นี่
ตายละสวยอยู่นี่ตายสบายละ
โอ้โคตรแรง
กู
กำลังลงมาเราลงมากำลังลงมาตามอยู่ตามอยู่ แล้วเข้าไป
I love what I do. My
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงเอาแทงเอา
enemies won't.
กำลังเอากำลังเอากำลังเอา ตาย กำลังเอากำลังเอา ไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยอ๋อ
ไม่โดน
ช่างมันช่างมัน
ตามตาม ตามไม่จบสิไม่รอด
ตายบอยให้ได้เอาให้ตาย
มันก็ดันกลางไป
Smoke them.
มึงจะกดทำไมวะเนี่ย
I got a pack full of trouble and nothing but time.
มันไวขึ้นไง
นิดเดียวเองมันจะถึงเดียว
แป๊บเดียวรีคูดาวมันรีคูดาวไวกูบอกแล้วแต่ท้ายๆเกมอ่ะ
กูเอาไว้เดี๋ยวมันโอ้โหว่ามานี่ยุ่งเลย
แค่ตัวเดียว
I am my own master. Just the way I
แยกดันไป ได้แล้ว อุ้ยเฮียทีเดียวไม่สั้น
โอ้พี่แม่งฟาดเบาไปนิดฟาดเบาไปเยอะเลย นึกว่าจะตายแล้วน่ะ
ไอ้ท่าพุ่งมันอะแม่งแบบมันฉวนไม่สวนไม่ทันมันไวอันพุ่งไกลด้วย กูแยกดันบนก่อนแล้ว รอตรงนี้แหละมา มันไม่คนไม่ครบคนมันขาดหนึ่งคน เฮ้ยไปแล้วไปบอลลอนว่ะบอลลอนบอลลอนบอลลอนไปเลยไปเลยไปเลย
คนเราอยู่หลังบ้าน เพราะ teleport
I am my own master.
มีวอร์ดปะ
ระวังนะระวังมันเห็นนะมันเห็นนะ
ไม่มีวอร์ด
มันตีอยู่ จะเอาไงอ่ะเอายัง กูเข้าทีหลังนะกู ไม่ได้ตัวเปิด
The old ways just don't work.
ตามมาพี่
กูไม่ไหวนะกูไม่ไหวนะแทง
เอาละเอาละเอาละ
ได้ เอาให้หมดให้หมด
ได้ละได้ละได้ละโว้ย สวย ตรงไหนวะ จะดันก่อนหรือจะบอลลอนก่อน
บาลอน
บอลลอนก่อนไปชัวร์
ต้องให้มันเสียให้หมด
Who's the
เดี๋ยวนี้อยู่ล่างอยู่
You're done.
พี่กดมาไม่ถึงเนี่ย
ตัวนี้มันอยู่แถวนี้นะระวัง
ไม่ต้องเข้า เฮ้ยอันตีพลาด
ไปกำลังไป โอเค เฮ้ยระวังระวังออกมาได้ไหม
They can't stop me. I'm not
หลังหลังหลังเห็นไหมเนี่ย เออตาย
ไป
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ได้อยู่ได้หมดได้หมด
มันจะไปไหนมันจะไปไหน เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยกูโดนป้อมทำไมกูโดนป้อมอยู่คนเดียว ตีเข้าไป
Gotta
เรียบร้อยครับ ค่ากระจัดกระจาย โอ้โห16 16ยังไงล่ะเบน
<laughs> มึงดูไฟจับไอ้สัส
<laughs>
เล่นรัวไม่ได้จริงเกมเยอะ
อะไรวะทำขนาดนี้ได้แค่แรงเอเนี่ย
ผมก็ได้แค่ A บวกเลย
damage 26,000ว่ะมาว่ะ
แข่งเดียว
ไม่
บาย
ได้กลัวแพ้แต่กู
มันเหนื่อย
มึน
ตามเมื่อกี้เอาจริงแม่งแบบคิดว่าจะไม่ไหวนะตอนแรกต้นเกม